แม่ครับแม่
ค่ะ
คืออยากรู้เนี่ยข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้สองอันเนี้ยครับผมปกติมันจะอยู่ในตำรับน้ำเหลืองเสียอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นอยากรู้ว่ามันสามารถเข้าไปอยู่ตำรับอื่นได้ไหมครับ
ได้ได้เยอะแยะเลยเอาสักตำรับนะ
อ่าได้ได้เลยครับผม
อย่างอยู่ในเนี้ยอยู่ในตำรับยาแผนไทยแห่งชาติเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือเขาชื่อว่ายาแก้กลากเหล็กนะ จริงๆแล้วก็มาจาก ศิลาจารึกตำรายาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพวัดโพชื่อเยอะที่คนเรียกทั่วไปวัดโพใช่ไหม
อ่าฮะ
เนี่ยเขาบอกว่า ตำรับยาแก้กลากเหล็กเนี่ยบอกว่าในลำดับนี้จะกล่าวด้วยอันหนึ่งใหม่ว่าด้วยลักษณะกีฬาสโรคคือกลากเหล็กนั้นเป็นคำรบสอง เมื่อจะบังเกิดนั้นเกิดแต่ผิวหนังกำเริบก็ดีผิวหนังหย่อนก็ดีผิวหนังพิการก็ดีกล่าวคือกองปฐวีธาตุเป็นเหตุจำได้ไหมปฐวีคืออะไร
อ่าจำไม่ได้ตัวดี
ปฐวีก็คือดินไงคะ
อ๋อดิน
เราทำให้คันผิวเนื้อและให้ผิวเนื้อนั้นชาสากไป แล้วก็ผุดขึ้นมาเป็นเม็ดรีเม็ดยาวเม็ดกลมหรือเป็นวงนะเขาบอกแลเป็นวงหรือว่าแลเป็นวงหนัง มีผิวอันดำดุจผิวเหล็ก เขาเปรียบเทียบว่าเหล็กมันดำกระทำให้คันเป็นกำลังยิ่งเกายิ่งคันคันหายคันแล้วกระทำให้แสบร้อนต่อเสโทออกเมื่อเหงื่อออก
ฮะ
เมื่อเหงื่อออกจึงคันอีกเล่าคือยิ่งเกายิ่งคันยิ่งเกายิ่งมันอ่ะแต่ยิ่งเหงื่อออกนี่ก็คันอีกถ้าบุคคลผู้ใดเป็นดังกล่าวมานี้โลกสมมุติว่าเป็นชาติกรรมลามกโรคว่าโรคเกิดแต่กายอันไปบ่มิได้บริสุทธิ์โดยอธิบายแห่งอาจารย์ว่าไว้ดังนี้ถ้าแพทย์จะรักษาให้กระทำสีรังสาวิถีเสียก่อนคือกระทำให้กายและเครื่องอุปโภคบริโภคให้สุทธิแล้วจึงแต่งยากินยาทารักษาต่อไปโดยในดังนี้ประมาณว่า ดูแลตัวดูแลบ้านเรือนเสื้อผ้าให้สะอาดนะ
ครับ
แล้วก็ยาเนี่ยมียากินภายในมีเอาเบญจเหล็ก เบญจขี้เหล็กต้นก็คือขี้เหล็กทั้งห้าเบญจเถาวัลย์เหล็ก เถาวัลย์ทั้งห้าเบญจพญามือเหล็กพญามือเหล็กทั้งห้าเบญจชุมเห็ดชุมเห็ดทั้งห้าสิ่งละสองตำลึง สิ่งละสองตำลึง2 บาทนี่มาแล้วยาข้าวเย็นทั้งสอง
อืม
นี่ยาข้าวเย็นทั้งสองก็คือข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้มีหัวยั้งมีกรรมฐานมีหนอนตายอยากสิ่งละห้าตำลึงเอาสุราเป็นกระสายต้มตามวิธีให้กินแก้กิลาสโรคคือกลากเหล็กนั้นหายยาขนาดนี้ได้ใช้มามากแล้วอย่าสนเท่เลย
ครับ
ก็สรรพคุณก็บอกว่าแก้กลากเหล็กนะกลากเหล็กเนี่ยอธิบายภาษาปัจจุบันได้ว่า ผิวหนังเป็นปื้นสีดำๆแล้วก็มีอาการแสบร้อนแล้วก็คันตามผิวหนังหรือว่าผิวหนังชาหนาๆชาๆตื้อๆแล้วยิ่งเกายิ่งมันน่ะยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันก็ยิ่งเกาอีกพอเหงื่อออกปุ๊บก็ยิ่งคันก็ไปอีกเนี่ยอันนี้ก็คือที่ลูกถามว่าทำไมข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ถึง
ครับ
อยู่ในตำรับไหนได้อีก
อ่า
ก็อยู่หลายตำรับมากตำรับที่เกี่ยวกับผิวหนังผื่นคันพุพองเนี่ยเพราะเหตุเกิดของผิวหนังพุพองผื่นคันหรือว่ากากอะไรใดๆจริงๆก็คือ
เกิดจากน้ำเหลือง
เหตุเกิดมาจากน้ำเหลือง
อืม